สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC นะครับ ทางช่อง YouTube 1357 Channel ที่ผ่านมาก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมนะครับ ก็คือสูตรมันไม่ไปต่อให้นะ หลายงวดละ โดยเฉพาะ 2 ตัวแล้วก็ ตัวเด่นตัวเดียว2เฉพาะตัวเด่นตัวเดียวเนี่ยก็ประมาณ 3 งวด น่าจะประมาณ 3-4 งวดละ ก็คือสูตรมันไม่เดินนะครับ ก็เอาง่ายๆก็คือสูตรไม่เดินนั่นแหละ ก็ต้องกราบขออภัยใครที่ตามผมใครที่ เอาผลงานของผมไปลงทุนนะครับ ส่วนงวดนี้ มันจะเป็นยังไงมันจะผ่านไม่ผ่านคุณผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับนะเพราะว่า ก็เหมือนทุกงวดนะครับก็คือยึดเอา สูตร จนถึงงวดสุดท้ายนะครับที่มันออกมาแล้วที่มันเข้ามาเป็นตัวกำหนดของงวดต่อมานะครับอันนี้ก็คือผมยึดเอาจากงวดที่ออก1737แล้วก็พร้อมสถิติย้อนหลังจนถึงงวด ที่แล้วมาเป็นตัวกำหนดของงวดนี้ก็คืองวดวันพุธที่11มิถุนายนนะครับก็คือ งวดนี้จะได้ตัวเด่น ก็คือ1กับ2แล้วก็อีกตัวเด่นชุดหนึ่งก็คือ901ซึ่งก็เอามาจับคู่แล้วมันจะมีอยู่ทั้งหมด6ชุดนะครับกับแนวทางชุดนี้ก็คือ191011 292021ผมให้เด่น1กับ2ลุ้นที่1ชุดเน้นจะมีอยู่3ชุดก็คือ1019แล้วก็29 2ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวย นะลุ้นกันคุณผู้ชมชอบ ย้ำว่าชอบค่อยตามนะครับ ผมไม่การันตีสูตรของผมนะ มันจะไปตรงกับกองสลากเขา ก็ดีใจด้วยแต่ถ้ามันไม่ไปตรงก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชม หลักพัน2ครั้งหลักสิบหลักหน่วยบวก9หลักพัน2ครั้งหลักร้อยนะครับอันนี้สูตรที่1สูตรที่2ส่วนที่มาที่ไปของสูตรผมมีอยู่หลายสูตรอยู่ที่จะเอามาเทียบให้คุณผู้ชมดูนะครับเป็นสูตร2ตัวอยู่2สูตรแล้วก็เป็นสูตรใช้สูตร4ตัวมาตัดอีกสูตรหนึ่งนะครับเราค่อยมาดูกัน ผมฝากคำเตือนคุณผู้ชมนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยว YouTube จะแบนผมนะครับข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชม สนับสนุนหรือซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้นนะครับห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท แล้วก็ฝากกลุ่มไลน์นิดนึงนะครับใครที่อยากได้ข้อมูลแนวทาง2ตัวบน2ตัว แล้วก็2ตัวล่างนะครับก็ลองเข้าไปดูในกลุ่มไลน์กลุ่มนี้ได้นะไปที่แอปไลน์พิมพ์ @b995 กดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับผม เข้าฟรีนะครับบางคนก็กลัวว่า เข้าไปแล้วจะเก็บเงินไม่มีเก็บนะครับไม่มีเก็บเข้าไปดูได้ฟรีเลยนะครับ ผมมีสูตร2สูตรเป็นสูตรเลขเด่น2ตัวที่จะมาเทียบ ให้คุณผู้ชมดูนะครับก็คือ ผมลืมบอกไป สูตรชุดนี้ ลุ้นเฉพาะ เลขล่างเท่านั้นนะครับสูตรนี้ลุ้นล่างอย่างเดียวผมคัดสูตรนี้มาเพื่อที่จะ ให้มันเล่นง่ายนะครับให้มันเล่นง่ายคือจะไม่ไปกำหนดว่าบนล่างเพราะว่าคัดมาที่มันเข้าเฉพาะเลขล่าง ก็คืองวดที่ออก63เนี่ยสูตรเดินงวดแรก52 31 96 64แล้วก็งวดที่แล้ว17นะครับ เข้าล่างมา6งวด งวดนี้เป็นงวดที่7เพราะว่าที่ผ่านมาผมก็ทำแบบสลับบนสลับล่างนะครับ ซึ่งก็ยังไม่เดินให้นะก็ยังไม่ประสบความสำเร็จให้ มาดูสูตร2ตัวที่ผมจะเทียบ ผมจะมาเทียบกับสูตร2ตัว ที่เอามาจับคู่ชุดนะครับ งวดนี้ก็จะเป็น1กับ2งวดที่แล้วเป็น1กับ2เหมือนกัน งวดที่ออก5 6ก็สูตรนี้ได้6สูตรนี้ได้4งวดที่ออก6 4นะครับ สูตรนี้ได้6สูตรนี้ได้4แล้วก็9 6สูตรนี้ได้6ได้9มีออก3 1ชนที่เลข1มีสูตรนี้ที่งวดที่ออก5284เนี่ยไม่มาล่างให้นะครับไปที่เลขบน แต่ว่างวดที่ออก63ก็ยังเดินล่างอยู่ ผมเห็นว่ามันเดินล่างมา4งวดหลังสุดครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะ ก็คือสูตรนี้ สูตรนี้จะเดินล่างมาเท่าๆกันกับสูตรแรกนะครับก็คือ63 52 31 96 64แล้วก็17งวดนี้3สูตรเนี้ยชนกันที่12เหมือนกันหมด เหมือนงวดที่แล้วเลยนะครับก็ลุ้นกัน ว่ามันจะหลุดไม่หลุดนะ <laughs> มันชนตัวเดียวกันเหมือนทั้ง3สูตรเนี้ยมันจะใจร้ายถึงกับไม่มาให้เฉลือนะครับนะ ก็มีโอกาสมาได้อยู่นะ อันนี้คือวิธีคำนวณนะครับใช้หลักร้อย2ครั้งหลัก10บน2ครั้งแล้วก็บวก1สูตรนี้ก็ใช้หลักแสนหลักสิบ ผมคัดเฉพาะตัวที่ล่างเข้าล่างอย่างเดียวนะครับอันอื่นผมไม่เอามายุ่งละ ต่อไปนี้จะทำก็คือบนก็ หาสูตรได้บนก็เป็นบนอย่างเดียวหาสูตรได้ล่างก็จะว่าที่ล่างอย่างเดียวนะครับ จะไม่เอาสลับละ อันนี้สูตรที่ผมจะใช้ตัดนะครับ ก็คือ7890เนี่ยก็จะตัด11กับ12เนี่ยถ้าสูตรมันเดินไปในทางเดียวกันอีกนะ เพราะงวดที่แล้วก็คือเข้าที่เลข1สูตรนี้ก็เข้าล่างเข้าเฉพาะล่างเหมือนกันนะครับเดินล่างอย่างเดียวเหมือนกัน งวดออก64 96 13 52 63 21แล้วก็25นะครับ ใช้หลักแสนหลักร้อยหลักหน่วยบวก1 ปัญหาก็คือลุ้นให้คู่ชุดนี้มันมาอย่างเดียวแค่นั้นแหละนะ ให้12มาให้901มาจับคู่ชุด6ชุดเนี่ยให้มันอยู่1ใน6เนี่ย มันก็จบละแต่ที่ผ่านมามันไม่จบให้เพราะว่าสูตรมันไม่เดินนะครับ สูตรมันไม่เดินมันก็เลยไม่จบให้นะ แต่บางงวด ผมก็ไปเลือกสูตรผิดนะสูตรที่มันเข้าอยู่ แต่ก็ไปเลือกอีกสูตรหนึ่งนะครับมันก็เลยไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ ก็ลองลุ้นสูตรนี้ดูนะครับ โอเคคุณผู้ชมวันพุธ 11 มิถุนามาลุ้นกัน6ชุดนี้ว่าจะผ่านไม่ผ่าน ถ้าคุณผู้ชมชอบตามได้เลยนะครับ